สำหรับเจ้า มาสด้า คันนี้นะฮะออกรถวันนี้นะฮะแถมฟรีวัวหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาทที่อาระยะยนตรกิจที่เดียวครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมแอดมินไฟครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะฮะและแน่นอนครับวันนี้นะแอดมินไฟมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะและรถสวยๆมานำเสนอให้กับลูกค้าแฟนเพจได้ชมกันนะฮะสำหรับคันที่อยู่ด้านหลังแอดมินไฟนี่เองนะฮะเป็นเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะฮะ Freestyle Cab HI-RACER สองจุดสอง ปี สองพันสิบแปด นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะฮะสวยสภาพน้องป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะฮะสวยขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันกับแอดมินเลยนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับในส่วนของด้านหน้าของเจ้า Mazda คันนี้นะฮะกระจังหน้านะฮะจะมาในแบบรมดำนะฮะตัดกับโครเมียมนะฮะตัวนี้นะฮะสวยเด่นเลยนะครับ อ่าและคันนี้นะครับมาในสีขาวนะฮะสีขาวยอดนิยมนะฮะในส่วนของไฟนะฮะไฟหน้านะครับเป็นไฟ multi-reflector ฮาโลเจนนะฮะต้องบอกเลยว่าสวยมากเลยนะฮะมีอ่าตกแต่งนะฮะในเรื่องของขอบมาด้วยนะฮะขอบสีดำนะฮะ ก็ ถัดไปนะฮะมาในส่วนของล้อนะฮะล้ออัลลอยนะฮะ เดิมโรงงานเลยนะครับสำหรับตัวโมเดลตัวนี้นะฮะเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะฮะมาในซีรีส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม อ่าในส่วนของด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างอ่าหูกระจกนะครับ ตัวนี้จะมาเป็นแบบโครเมียมนะครับอ่าแล้วก็สำหรับมือจับนะครับมือจับเราก็จะเป็นแบบโครเมียมด้วยนะฮะโอเค ถัดไปอีกนะฮะ มาในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าคันนี้นะฮะสวยมากๆเลยนะครับอ่าตากล้องครับขยับมาเลยครับ นะฮะ มือจับด้านหลังนะฮะก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะตัวนี้สวยเลยนะฮะ พร้อมกับคำว่า บี ที ห้าสิบ Pro นะฮะในส่วนของซีรีส์นี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวแอดมินไฟพาเข้าไปชมในส่วนของด้านในห้องโดยสารกันเลยนะครับ คันนี้นะฮะต้องบอกว่าใหม่มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันพร้อมกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ กุญแจสำรองนะครับ book service ครบเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าสภาพน้องป้ายแดงจริงๆนะฮะด้วยความใหม่ด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวตากล้องดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ ในส่วนของเลขไมล์นะครับนำเสนอมากเลยนะครับ ไมล์ตัวนี้นะครับอยู่เพียง สามหมื่น สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะฮะต้องบอกว่าใช้งานมาน้อยมากนะฮะและตัวนี้นะฮะเจ้าของมือเดียวนะฮะอ่าคันนี้นะฮะก็จะมาในระบบความปลอดภัยนะฮะถุงลมนิรภัยคู่หน้านะฮะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะฮะก็จะมาให้ครบเลยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะในส่วนของแอร์นะฮะยังจะเป็นแอร์แบบ manual อยู่นะฮะพร้อมอ่าช่องเสียบ power outlet นะฮะหนึ่งช่องแล้วก็อยู่ตรงพนักพิงแขนอีกหนึ่งช่องนะครับ อ่า ก็โดยรวมภายในนะฮะต้องบอกว่า สะอาดมากนะครับใหม่มากจริงๆนะฮะโอเคเดี๋ยวแอดมินไฟนะฮะจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยครับ ครับห้องเครื่องตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าใหม่มากจริงๆเลยฮะเดิมๆนะฮะเดิมทุกอย่างเลยนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ คานหน้านี่นะครับในส่วนของตัวเครื่องนี่ต้องบอกว่าเนี้ยบเลยนะฮะคันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของราคาคันนี้กันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปราคาค่าตัวของเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้เลยนะฮะอาระยะยนตกิจนะฮะสงวนราคาพิเศษอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าจะได้ผ่อนเพียงอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะและโปรโมชั่นพิเศษนะฮะสำหรับอาระยะยนตกิจในช่วงนี้เลยนะฮะสำหรับออกรถกระบะนะฮะแถมฟรีวัวหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาทนะฮะหรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นส่วนลดก็ได้นะฮะผมสำหรับคันนี้นะฮะแอดมินไฟแถมประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะฮะและยังรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรให้กับลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจนะฮะรถมือสองอาระยะยนตกิจที่ขึ้นทางด้านล่างนี้นะฮะหรือติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube นะฮะรถมือสองอาระยะยนตกิจเช่นเดียวกันนะฮะบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นช่วงนี้เด็ดมากๆเลยนะฮะลูกค้าได้รับจริงๆไปแล้วหลายท่านนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะแอดมินไฟคงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ